คุยแป๊บเรื่องบอล EP นี้นะครับเราจะไปเกาะติดสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับก่อนที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลซีเกมพบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับเป็นเกมนัดที่ 2 ซึ่งเกมแรกนะครับทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับเมื่อออกสตาร์ทโดยการแพ้ให้กับเสือเหลืองมาเลเซียไป2-1นะครับแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าไม่มีอะไรที่ผิดพลาดมากนักนะครับนอกจากจังหวะที่โจนาธานเข็มดีกองหลังไปทำฟาวล์ผู้เล่นมาเลเซียนะครับจนทำให้ได้รับใบแดงจนถูกไล่ออกจากสนามไปนะครับซึ่งก็มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยพบกับความปราชัยในเกมนัดนั้นนะครับแต่ว่าการเตรียมทีมหรือว่าความพร้อมของทัพช้างศึกซีเกมเนี่ยก่อนที่จะลงสนามพบกับทางสิงคโปร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างมีปัญหาเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับเมื่อไม่มีโจทานเข็มดีก็ต้องเป็นมาโน่โพกิ้งแล้วนะครับที่จะต้องแก้ปัญหาว่าจะหานักเตะคนใดมายืนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟนะครับรวมไปถึงอาการบาดเจ็บของทางเอกนิษฐ์ปัญญานะครับที่มีการบาดเจ็บเล็กน้อยก็ตรงนี้มาโน่โพกิ้งก็เตรียมที่จะปรับแผนนะครับโดยเฉพาะการจัดตัวผู้เล่น 11 ตัวจริงนะครับในลงสนามพบกับทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยก็ได้รับการรายงานนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นประมาณ 3 ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งก็เป็นตำแหน่งที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บแล้วก็สภาพร่างกายไม่ดีนะครับส่วนอีก1ตำแหน่งนั่นก็คือตำแหน่งของโจทันเข็มดีนะครับที่ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับผู้รักษาประตูผมก็ยังเชื่อว่าวันนี้ทางมาโน่โพกิ้งน่าจะยังคงใช้งานของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับแม้ว่าฟอร์มของกวินเนี่ยจะไม่มีจังหวะเซฟแบบจะๆนะครับแต่นักเตะที่ดึงตัวมาร่วมทีมในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็คงมีตองกวินนี่แหละครับที่น่าไว้ใจมากที่สุดซึ่งแม้จะไม่ได้เซฟนะครับแต่ว่าการกระตุ้นหรือว่าการจัดระเบียบเกมรับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับส่วนนักเตะในตำแหน่งอื่นๆนะครับแผงแบ็กโฟยังเชื่อว่าทางนาคินวิเศษชาตินะครับจะได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริงครับในตำแหน่งแบ็คขวาซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดนะครับนัดแรกไทยใช้จักริดภารพลนะครับที่ปกติแล้วเป็นตัวรุกเป็นปีกนะครับมาเล่นเป็นแบ็คขวาก็ทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้ถนัดตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับก็ทำให้ เกมรับมีปัญหาแต่เกมนี้มาโนโพกิ้งน่าจะใช้นาคินวิเศษชาตินะครับลงประจำการแทนส่วนฝั่งซ้ายจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมแม้ว่าฟอร์มการเล่นจะไม่ดีนะครับในเกมนัดแรกแล้วก็ได้รับการวิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ถูกวิจารณ์เยอะพอสมควรนะครับแต่ก็น่าจะได้ยึดเป็นตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงต่อไปนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟน่าจะมีการปรับนะครับถอยเวเทพป้อมพันธ์มาเล่นกับชนภัทรบัวพันธ์นะครับส่วนขุมกำลังอื่นๆนะครับแดนกลางก็น่าจะเป็นทางชัยพัฒน์นะครับลงสนามนะครับเป็นตัวตัดเกมนะครับชนภัทรสุวรรณเภสัชครับส่วนแดนกลางเนี่ยก็น่าจะเป็นวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับที่จะลงมาปั้นเกมร่วมกับทางชยพิพัฒน์นะครับส่วน 3 key man ในแนวรุกนะครับก็น่าจะเป็นการประสานงานของเบนจามินเจมส์เดวิสเอกนิษฐ์ปัญญาและก็พาติกกุสตาฟสันครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงสนามเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็น่าจะเป็นทางอิริฟานดอเลาะนะครับซึ่งการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเนี่ยก็จะได้เห็นนะครับว่าจะมีการปรับ2ตำแหน่งนั่นก็คือแบ็คขวาแล้วก็แดนกลางเท่านั้นนะครับก็จะเป็นทางนาคินวิเศษชาตินะครับที่มีโอกาสได้ออกสตาร์ทไป11ตัวจริงส่วนอีกหนึ่งคนก็จะเป็นทางอิริฟานดอลลอนะครับที่จะได้ลงมาประจำการแทนวีเทพป้อมพันธ์ครับที่อาจจะถูกถอยลงไปเล่นเป็นกองหลักตัวหลักร่วมกับทางชนพัฒน์บัวพันธ์นะครับก็จะเป็นการปรับพับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุดที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับจุดเด่นของทีมชุดนี้ก็คือการเล่นเกมรุกอันหลากหลายนั่นเองนะครับก็เบนเดวิสเอกนิษฐ์ปัญญารวมไปถึงแพทริกกุสตาฟสันก็ผลงานดีอยู่แล้วนะครับในเกมแรกแต่ว่าเมื่อทีมเจอใบแดงแล้วก็มีสถานการณ์ที่ต้องปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็ต้องเข้าใจมาโน่โพกิ้งนะครับที่ต้องปรับเปลี่ยนกระบวนยุทธตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกมนี้เจอสิงคโปร์นะครับก็ต้องมาตั้งหลักกันใหม่ซึ่งสิงคโปร์เองก็ไม่ได้มีความที่จะน่ากลัวนะครับเพราะว่าเอาตรงๆพอไม่มีพี่น้องฟานดี้มาเนี่ยก็จะทำให้ทีมลดประสิทธิภาพลงพอสมควรโดยเฉพาะเกมรับหรือว่าจะเป็นเกมสวนกลับเร็วนะครับส่วนสถิติที่พบกันมาต้องบอกว่าในซีเกมเนี่ยสถิติของทีมชาติไทยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะครับเพราะว่าการเจอกัน 16 เกมทั้งหมดเลยนะครับไทยชนะไปถึง 10 นัดครับเสมอ 4 นัดแล้วก็สิงคโปร์ชนะเพียงแค่ 2 นัดเท่านั้นโดยไทยยิงได้ 22 ประตูส่วนสิงคโปร์ยิงได้ 9 ประตูเท่านั้นครับโดยรวมก็ยังถือว่าทีมชาติไทยยังโอเคกว่านะครับแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเกมรับสกอร์ที่ออกมาก็คงเล่นแบบรัดกุมแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเร็วสวยๆนะครับก็เชื่อว่าเกมรุกความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นไทยยังดูดีกว่านะครับน่าจะเก็บ3แต้มได้ครับวันนี้แล้วก็น่าจะเป็นการเก็บ3แต้มแบบเฉียดฉิวนะครับส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับผู้จัดการทีมเนี่ยเขาก็ได้มีการวิดีโอคอลนะครับไปขอกำลังใจจากเจชนาธิปสงกระสินครับ playmaker ที่มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่นะครับแล้วก็เป็นนักเตะของคาวาซากิฟอนตาเร่ตอนนี้ก็ได้รับข้อมูลมานะครับว่าเจก็พยายามกระตุ้นน้องๆแล้วก็มาดามแป้งนะครับให้คว้า3แต้มในเกมนัดนี้ได้นะครับเกมนี้ก็จะแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกานะครับ MCOT HD ก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยก็ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนะครับส่วนความเคลื่อนไหวในแวดวงฟุตบอลไทยวันนี้ก็ถือว่ามีเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับโดยเฉพาะการซื้อขายผู้เล่นนะครับโดยแฮมตันซัวเรสครับกองหน้าของพญาไก่ชนหนองบัวพิชยะก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับขอบคุณหนองบัวพิชยะนะครับก่อนที่เจ้าตัวจะย้ายไปอยู่กับบิ๊กทีมในไทยลีกอย่างการท่าเรือ FC นะครับแฮมิลตันเนี่ยย้ายมาร่วมทีมหนองบัวพิชยะแบบไม่มีใครสนใจเลยนะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ทำผลงานยอดเยี่ยมเลยครับยิงไป 19 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของศึกรีโวไทยลีกมาครองได้สำเร็จนะครับซึ่งแฮมิลตันก็บอกว่า ขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็อวยพรให้ตัวเขาเนี่ยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมครับในการค้าแข้งในศึกโบลิโวไทยลีกนะครับแล้วก็ขอบคุณหนองบัวพิชญ FC ด้วยท่านประธานสโมสรโค้ชโดยเฉพาะโค้ชวังนะครับแล้วก็ลูกเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ให้โอกาสแล้วก็ให้ความร่วมมือนะครับและตัวเขาเองก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการโพสต์อย่างเป็นทางการนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายทีมหรือว่าพูดถึงการอยู่ต่อกับทีมนะครับแต่ว่าสถานการณ์ของแฮมิลตันเนี่ยค่อนข้างที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายออกจากสโมสรหนองบัวพิชญค่อนข้างแน่แล้วนะครับก็น่าจะไปร่วมทีมการท่าเรือ FC ที่มีการปรับทัพเพราะว่าเนลสันโบนิยากองหน้าเอลซัลวาดอร์ก็หมดสัญญาพอดีนะครับขณะที่นักเตะกองหน้าที่ปล่อยให้กับทีมอื่นยืมตัวอย่างยานิกโบลี่ที่ปล่อยให้เชียงใหม่ยูไนเต็ดยืมตัวก็หมดสัญญาพอดีนะครับก็จะทำให้ทางการท่าเรือเนี่ยก็ต้องเร่งหากองหน้าคนใหม่นะครับก็ต้องหากองหน้าพวกสไตล์ที่เป็นนักเตะตัวใหญ่ๆนะครับพักบอลดีๆแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศดีนะครับซึ่งเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับแนวทางการทำทีมของสกอตต์คูเปอร์นะครับกุนซือที่เตรียมเข้ามาคุมทีมในฤดูกาลหน้าอีกด้วยนะครับก็ถือว่าการท่าเรือปรับโหมดแบบนี้ก็น่าสนใจว่าจะกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมหรือเปล่านะครับส่วนอีกหนึ่งคนนะครับนั่นก็คืออาทิตย์สุนทรพิษนะครับก็ได้มีการแถลงข่าวจากพิษณุโลก FC แล้วนะครับว่าเขาจะย้ายไปร่วมทีมในไทยลีก 3 หรือมังกรฟ้าลีกฤดูกาลหน้านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เล่นอยู่กับไทยลีก 2 กับลำพูนวอริเออร์นะครับแล้วก็พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จนะครับซึ่งทางผู้บริหารของลำพูนวอริเออร์แล้วก็สโมสรพิษณุโลกเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทสนมกันนะครับก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละครับก็มีการปล่อยหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทีมให้สมดุลมากขึ้นนะครับก็ต้องมารอดูว่าทางเจ้าบาสอาทิตย์สุนทรพิษเนี่ยจะพาทีมพิษณุโลก FC ครับเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในไทยลีก 2 ฤดูกาลหน้าได้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลนะครับที่เราจับหยิบยกประเด็นมาพูดคุยกันเป็นเรื่องเบาๆนะครับเดี๋ยวในช่วงเย็นนะจะมีการไลฟ์สดแล้วก็พูดคุยความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันอีกทีนะครับก่อนลงสนามพบกับลอดช่องสิงคโปร์นะครับติดตามรับชมกันได้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนคลิปนี้ที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับ